สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางนะคะ หุ้นฮั่งเส็ง VIP นะคะ ทุกคนเช้าบ่ายนะคะ วันที่ 16 มิถุนายน 2568 ทุกคนวันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะแยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้สำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ทุกคนเราไปดูวันที่ 15 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคนวันที่ 15 มาตัวเดิม ของเมื่อวันที่ 14 นะคะ มาดู จะให้ 2 และ 7 หลุดนะคะ มา 91065 ทุกคน หลุดนะคะ 2 กับ 7 หลุดเลข 10 วันที่ 14 มา 11051 เนาะทุกคนวันที่ 15 มา 91065 เลขเด่นประจำวันมาถึง 1 และ 6 2 กับ 7 จะหลุด รอบบ่ายจะให้ 2 ได้ 6 และ 4 มา 5 5 6 6 0 วันนี้ 6 ไหลทุกคน รอบบ่ายมา 6 2 เด้งสำหรับสายวิ่งสายรูดได้ 6 บน 6 ล่างนะคะ แต่ว่าจะจับคู่หลุดทุกคน 6556 กับ 6006 ไม่ได้จับให้นะคะ เลขเด่นประจำวัน 6 มาบนมาล่างเลย เหมือนกันตรงกันชนกันเนาะทุกคน ชนกันกับตัวเด่นนะคะ เอาไปต่อลุ้นต่อวันที่ 16 นะคะ มี FC มาคอมเมนต์บอกว่าใจพูดเร็วใจต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกคนบางทีจับเลขไปจับคู่ไปมันเร็วเองนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันที่ 16 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจได้ 2 และ 5 นะคะ เรามาดูความน่าจะเป็น 2 1 1 2 2 2 2 7 7 2 2 0 0 2 2 6 6 2 2 9 9 2 5 2 2 5 5 1 1 5 5 7 7 5 5 0 0 5 5 9 9 5 5 6 6 5 เมื่อวานนี้มา65นะคะ ทุกคนไม่ชอบ56ตัดออกได้ เดี๋ยวเผื่อมา56อีกนะคะ ทุกคนช่วงนี้ก็เลขมาซ้ำกันหลายหลายวันเนาะก็ทุกคนเนาะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่1และ2นะคะ1ค่ะ1551 1771 1661 1001 1221 1991 2ค่ะทุกคนค่ะ22 2552 2772 2002 2662 2882ค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะว่าทุกท่านจะชอบไหม วันนี้เลข2เบิ้ลทุกคนมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ เลขเบิ้ล22ตรงกับเลขเบิ้ลประจำวันด้วยนะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะทุกคนค่ะ2512 2112 22 5225 5115 1กับ2 1551 1221 22 2552 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ FC ชอบนะคะทุกท่านขาทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่2กับ7เลขเบิ้ลประจำวันคือ22และ77เลข2กับเลข7นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกท่านขาเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันกัน ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่2และ5นะคะ รอบเช้าเด่นแยก เด่นประจำวัน2และ7เป็น22 27ติดเลขเด่นประจำวันติดเลขเบิ้ลประจำวัน ติดคู่ตัวเด่นด้วย22 5ค่ะ52 25 57 75ติดคู่ตัวเด่น52 25 1กับ2และ2กับ7เป็น12 21 17 71ติดคู่ตัวเด่น12 21 2ค่ะ22 27ติดเลขเด่นประจำวัน ติดเลขเบิ้ลประจำวัน ติดคู่ตัวเด่นด้วย22นะคะ ก็เป็นยังไงบ้างคะทุกคนคะชอบกันหรือไม่นะคะ ชอบก็ตามต่อได้ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะสำหรับสูตรนี้คือสูตรเจาะเด่นวิ่งลูด ส่วนคู่ที่ใจจับให้คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน ทุกคนมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะสำหรับคู่ถ้าชอบตัวเด่นไม่ชอบคู่ สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบของท่านนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 16 มิถุนายน 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมาสำหรับวันนี้ ใจขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคๆมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ